สมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยนำโดยดร.เพ็ญจันทร์ ล้อสีทองจัดงานครบรอบ สี่ ปี ณ ห้องประชุมกาญจนรัตน์กองบัญชาการกองทัพอากาศเพื่อพบปะสังสรรค์และร่วมใจสร้างความรักความสามัคคีที่มีจิตอาสาทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมอบรางวัลสตรีไทยที่มีผลงานดีเด่นมีผู้ร่วมงานประมาณ ห้าร้อย ท่านประธานเปิดงานได้รับเกียรติจากพลเอกนิพนธ์ศรีตบุตรองครักษ์ในพระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าอีกทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมแสดงความยินดีกับทางสมาพันธ์ในครั้งนี้อย่างมากมายทุกวงการดร.เพ็ญจันทร์ ล้อสีทองประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยได้กล่าวเปิดงานถึงเจตนาในการก่อตั้งสมาพันธ์สตรีตามพันธกิจต่างๆคือการลดความรุนแรงในครอบครัวการแก้ไขปัญหาหนี้สินการสร้างชุมชนสุขภาพดีและสิ่งอันเป็นประโยชน์ต่อสตรีและครอบครัวพร้อมกันนี้ได้มอบโล่รางวัลเป็นกำลังใจให้สตรีดีเด่นจาก ห้าสิบ เขตและจากจังหวัดต่างๆอีกด้วยภายในงานมีผู้เข้าร่วมงานจากสมาชิกในเขตต่างๆในกรุงเทพ ห้าสิบ เขตและตัวแทนจากแต่ละจังหวัดเดินพาเหรดถือธงเข้าร่วมงานสร้างสีสันความอลังการด้วยความอบอุ่นยังมีห้างร้านออกบูธแสดงสินค้ากิจกรรมบนเวทีมากมายประกอบด้วยการแสดงมวยไทยจากราชปามิวสิกโชว์แสดงดนตรีไทยการแสดงบนเวทีศิลปะวัฒนธรรมจากเยาวชนการประกาศเจตนารมณ์ของประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยเพื่อสังคมมอบรางวัลแก่สตรีไทยที่มีผลงานดีเด่นรวมถึงเดินแฟชั่นผ้าไทยเดินแบบชุด วี ไอ พี หรูหราสวยงามตะการตาดีไซเนอร์ไทยที่คว้ารางวัลระดับโลกดาราศิลปินมากมายก็มาร่วมในงานนี้ด้วยและมีพิธีลงนามความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อช่วยเหลือสังคมให้ยั่งยืนต่อไป
ทางสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย วันนี้เราจัดงานเป็นการขอบคุณพี่น้องสมาชิกที่ เอ่อมีการเสียสละมาตลอด สอง ปีกว่านะคะ ที่เราร่วมงานกันมา เราก็รู้สึกว่า เอ่อเราอยากตอบแทนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนในการที่เอ่อเสียสละเวลาของเขามาในการร่วมทำความดีกับพวกเรา ดังนั้นเนี่ยเราเลยจัดงานวันนี้ขึ้นมา หลังจากที่เราคิดคอนเซปต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะผ้าไทยเนี่ยเหลือเยอะ เราได้มีการคุยกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บอกเอ๊ะจะทำยังไงจะเป็นการปล่อยผ้าไทยออกไป เราก็เลยเชิญ organizer ที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าเขาสามารถที่จะเข้าขากันได้ นั่นหมายความว่าคนไทยก็จะไป go inter นะคะ ก็จะสามารถที่จะเอ่อ ไปเดินแบบในต่างประเทศได้ด้วย ซึ่งเราก็คาดหวังแบบนั้น แล้วก็จะมาเจอน้องๆที่รำมวย เอ่อจินตลีลามวยไทย ต้องการหาทุนไป แข่งที่ เวียดนาม เราก็เลยบอกน้องๆมาใช้เวทีของเราไหม แล้วก็จะได้ประกาศว่าวันที่ สิบเก้า เอ่อจะมีการทำ fundraising ในการหาทุนค่าตั๋วเครื่องบิน เราก็เลยบอกว่ามาใช้เวทีเราเลยประจวบเหมาะกับมีน้องๆเนี่ยอายุสามขวบครึ่ง ก็สามารถที่จะ รำมโนราได้แล้ว น้องมีพรสวรรค์น่ะ แต่จะใช้เวทีไหนในการที่จะ present ตัวเองหรือแสดงผลงาน ก็เลยบอกให้มาใช้เวทีของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆสามารถขายงานได้ เอาเวทีของเราในการที่จะขายงานนะคะ เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย ใดๆเลย และยังมีน้องๆที่มีความสามารถในการเล่นดนตรี แต่ว่าคือ เอ่อมีความผิดปกตินิดหน่อยทางสมอง เราก็คิดว่าเราก็ต้องสนับสนุนในการที่น้องจะมีอาชีพในการได้โชว์ดนตรี เราจึงรวบรวมทุกอย่างเลยมาไว้ที่นี่ ในการที่จะได้ เอ่อให้น้องๆได้มีโอกาส ส่วนน้องๆที่เดินแฟชั่นโชว์ ก็จะสามารถขายงานของตัวเองได้อีก ในการที่มีใบประกาศจากสมาพันธ์สตรีว่าเราน้องๆได้มีการมาเดินแฟชั่นโชว์ในจุดของที่สมาพันธ์จัดขึ้น ค่ะ เราก็ คิดว่า ยิงปืนนัดเดียวเราก็อยากได้นกหลายๆตัว เราก็เลย ให้โอกาสกับน้องๆในการที่จะได้มาแสดงนะคะ แล้วก็ไม่เพียงแค่นี้ เอ่อเรายังได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทาง Rotary Club เป็นของ Rotary เอ่อ Universal Design ค่ะ ซึ่งมีคุณกัลยาณีกลิ่นพาณิชย์เป็นประธานก่อตั้ง ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่า เรามีลักษณะของการทำงานเหมือนกัน คือช่วยสังคมเหมือนกัน ในรูปแบบคล้ายกัน ซึ่งเราก็เลยคิดว่าเราน่าที่จะมาทำความร่วมมือ และกำหนดขอบข่ายให้ชัดเจนว่าเราสององค์กรเราจะร่วมมือกันในแนวทางไหน แล้วก็เพื่อทำให้สังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้รับเกียรติจากทางสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย ในการร่วมลงนามเซ็น เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ ต้องขอกราบขอบคุณทางดร.เพ็ญจันทร์ ล้อสีทองนะคะ ที่ท่านเนี่ยก็อยากจะทำความดีร่วมกับทุกๆองค์กรท่านใจกว้างมากนะคะ นอกจากองค์กรของโรตารี่ของดิฉันแล้วเนี่ยท่านก็ยังไม่ปิดกั้นในองค์กรอื่นๆอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ดิฉันเนี่ยต้องยอมที่จะเข้ามาช่วยท่านดร.เพ็ญจันทร์เลยค่ะ